สวัสดีครับ มื้อนี้สิมาซ่อมวิทยุธานินทร์ครับ วิทยุธานินทร์รุ่นใหม่นี่ก็เป็น IC กันหมดแล้วครับ ธานินทร์แต่กี้เป็นทรานซิสเตอร์เนาะ ซุมื้อนี้เป็น IC กันหมดแล้ว อาการว่าบ่ดังครับ เอามาบ่ดัง ใส่ถ่านแล้วมันบ่ดัง ซื้อถ่านใส่ใหม่ก็บ่ดัง ผมก็ได้ทำการมาแกะออกเบิ่งครับ แกะออกเบิ่งนี่มาเจอสายไฟที่ออกมาจากลังถ่านนี่หลุดครับ หลุดออกจุดนี้ หลุดออกจุดนี้แล้วผมสิเชื่อมมันครับว่ามันสิทำงานได้บ่ ทำงานดังบ่ ผมก็สิลองเชื่อมมันก่อนครับ คันมันบ่ดัง ผมก็จั่งสิไปไล่เอาวงจรใหม่ ไล่วงจรเบิ่งใหม่ว่าตัว IC สิเสียบ่ พวก C พวกคอนเดนเซอร์เสียบ่ อิหยังต่อ ก็สิไล่กันต่อไปครับ แต่ว่าตอนนี้ก็สิเชื่อมสายตรงที่มันหลุดออกมาจากลังถ่านนี่ครับ ใส่กับแผงมันก่อนว่ามันสิทำงานได้บ่ เดี๋ยวจั่งถ่าเบิ่งนำกันนะพี่น้องนะ ปรากฏว่าเชื่อมสายตัวที่หลุดเข้าไปแล้วก็ดังเป็นปกติครับ เกิดจากขั้วถ่าน ขั้วถ่านเข้าสนิมครับ ขั้วถ่านเข้าสนิมแล้วเฮ็ดให้ไฟแล่นบ่สะดวก พอไฟวิ่งบ่สะดวกมันก็เลยไฟมาบ่เต็ม เฮ็ดให้เครื่องบ่ดังครับ แต่ทีนี้ก็ทำการทำความสะอาดขั้วถ่านแล้วก็เชื่อมสายเข้าไปก็ใช้งานได้ครับ เป็นปกติดีครับ ใช้งานเป็นปกติครับ สาเหตุเป็นนำขั้วถ่านเข้าสนิมครับ ขั้วถ่านสองข้างเข้าสนิม ทำการเอากระดาษทรายหะขั้วถ่านสองฝั่งแล้วก็เอาถ่านใส่ใหม่ เชื่อมสายที่มันหลุดเข้าลองเบิ่งก็เป็นปกติครับ เป็นอันว่าใช้ได้ครับ ปกติแล้วครับพี่น้อง เป็นอันว่าบ่ได้เสียอะไรเลย บ่ได้เปลี่ยนได้หยังครับ เป็นปกติดี เกิดจากสนิมครับ สนิมเกาะขั้วถ่าน พี่น้อง นี่แหละคือสาเหตุของวิทยุธานินทร์สามถ่านครับ ที่มันมีปัญหาก็คือขั้วถ่านบ่สะอาด มีสนิมเกาะครับ ทำให้ไฟวิ่งไฟแล่นบ่สะดวก เราทำการทำความสะอาดแล้วก็ใส่ถ่านเข้าไป แล้วก็เชื่อมสายที่มันหลุดออกมาใส่กับแผงเข้าตามที่เดิมก็เป็นอันว่าใช้ได้ปกติครับ